สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้พาเพื่อนๆมาชมขั้นตอนในการทำยอลมูกิมจินะคะ ก็ไปเก็บเอายอลมูที่สวนเราปลูกไว้นะคะ วันนี้ก็เลยจะนำมาล้างทำความสะอาดแล้วก็จะมาหมักเกลือไว้นะคะ หลังจากนั้นก็จะ เตรียมเครื่องปรุงกันนะคะพร้อมแล้วมาชมด้วยกันเลยนะคะ ใกล้ถึงเทศกาลแล้วก็ต้องเตรียมทำกิมจิไว้ ต้อนรับแขกนะคะ ตอนนี้เรากำลังทำเครื่องปรุงกันอยู่ค่ะ ก็นำเอา พริกแดงสดแล้วก็ กระเทียมมาปั่นรวมกันนะคะ เพื่อจะทำเป็นเครื่องปรุงค่ะ เครื่องปั่นตัวนี้เพิ่งซื้อมาปีกายปั่นหัวบู มันก็ใช้งานหนักมันก็เลยหยุดทำงาน เขาคิดว่ามันเสียนะคะเขาก็จะนำไปทิ้ง แม่เจนนี่ก็เลยนำมาปัดพริกลองดู ปรากฏว่ามันยังใช้ดีอยู่ เกือบเขาไปทิ้งแล้วนะคะ เสียเพราะว่ามันเป็นเครื่องที่ใช้แบบอัตโนมัติ ถ้ามันร้อนมันก็จะหยุดทำงานค่ะ ต้นอ่อนหัวไชเท้า หลังจากที่เราแช่เกลือมันยุบแล้ว เราก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ เตรียมพร้อมที่จะนำมาใส่เครื่องปรุงค่ะ ตอนนี้ก็กำลังทำเครื่องปรุงกันอยู่นะคะ ก็มีซอยหอมกระเทียมปั่นนะคะ เครื่องปรุงรสก็จะมีพวก กุ้งแช่เกลือ น้ำปลาหรือแอกจอดนะคะ แล้วก็ นูซูกาน้ำตาล น้ำสไปซ์ น้ำต้มแป้ง แล้วก็ น้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำผลไม้ปั่นด้วยค่ะ ใส่ทั้งหมดนี้รวมกันนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราก็จะเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องสัก1วันนะคะ รอให้มันเปรี้ยวก่อนค่อยนำเข้าตู้เย็นค่ะ ก็จะทำให้รสชาตินี้อร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งการทำยอลมูกิมจินี่ก็ทำคล้ายๆกับ ผักกาดขาวนะคะ ที่ทำ กิมจิแต่คนละแบบกัน อันนี้คือใช้เวลาก็ เกือบครึ่งวันนะคะ ในการทำ สำหรับเครื่องปรุงไม่มีสูตรตายตัวนะคะ ถ้าเกิดว่าเราหมักเกลือเยอะ ผักของเราเค็มแล้วก็ลดปริมาณเครื่องปรุงลงนะคะ ก็ดูผักด้วยว่าเราทำมากน้อยขนาดไหนนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะถึงเทศกาลชูซอกแล้วนะคะ ทุกๆบ้านก็เตรียมทำอาหารหวานข้าว เพื่อที่จะนำไปบูชาบรรพบุรุษค่ะ ซึ่งวันนี้แม่จินฮีก็ทำ3อย่างด้วยกันนะคะ มีกิมจิผักกาดขาวยอลมูกิมจินะบักกิมจิค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆสงสัยอยากจะทำทานเองที่บ้านก็ ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ แล้วก็เครื่องปรุงต่างๆแม่เจนนี่ก็เขียนไว้ให้ทั้งหมดแล้วนะคะ หรือคอมเมนต์มาถามได้ใต้คลิปนะคะ แม่เจนนี่ก็จะทยอยตอบทุกคำถามเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากกันก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ